แสดงว่าเขาประเมิน
ว่ารอด
คำวินิจฉัยผิดนะ
นะครับ
อย่างพวกเรายังประเมินกันแบบเหมือนหนังเกาหลีเลยใช่ไหมฮะที่คุยกัน
ใช่
เพราะว่าในวันนั้นเนี่ย นะครับข่าวรอดนี่มันมีเหมือนกรณีเศรษฐาทวีสิน
อุ้ย รอดอย่างเดียวไม่พอระบุตัวเลขกันมาด้วย
ระบบตัวเลขด้วย
ชัดเจน
54
นะครับแต่เพียงแต่ว่ามันสองขยักเท่านั้นเอง
ใช่
ว่าแต่เดี๋ยวแต่วันนั้นพี่ตู่เองก็ยังบอกเลยว่าน่าจะรอด
ซึ่งมันต้องรอดทั้งสองขยัก คืออย่างนี้นะครับในท่ามกลางกระแสซึ่งผมเองก็เห็นว่ามันคลุกฝุ่นมาก
อ่า ค่ะ
นะครับคือถ้ากรณีนี้เนี่ยมันถ้ามันรอดเนี่ย คนมันจะทนไม่ไหว นะครับเพราะว่าความรู้สึกของคนตั้งแต่คลิปหลุดเนี่ยมันเป็นเรื่องรุนแรงและกระฉุดชากความนิยมของรัฐบาลเนี่ยต่ำ5แล้วจาก100
แต่พอบอกว่าไม่รอดเนี่ย ก็ไม่ได้แปลกใจ
ใช่ แต่ตัว
มันไม่ควรจะรอดมาตั้งแต่ต้น
ใช่แต่เป็นตัวเลขที่คนเซอร์ไพรส์มากกว่า
ค่ะ
ว่าเอ้ยยังมีมุมบางแล้วตอนแรกว่าถ้าไม่รอดคนคิดว่าไม่รอดแบบเอกฉันท์
อืม
9081อะไรก็ว่าไปใช่ไหมครับแต่ไอ้54เนี่ยที่ว่ารอดเนี่ยเขาอาจจะเดาทางมาถูกครึ่งทาง
ค่ะ อืมอืมอืม
นะครับผมว่าเป็นเกมหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่า รอบนี้เนี่ยมันถ้าคนที่แบบตื่นเต้นลุ้นมากๆหัวใจวายได้นะคุณบุ๋มเพราะ
อ่า
บรรยากาศการฟังเนี่ยคือ
วันนั้น
สัญญาณวันนั้นน่ะ
วันนั้นตัวคนที่ทำข่าวเราก็ต้องลุ้นกันค่ะว่าเราจะรายงานข่าวยังไงบรรยากาศยังไง คอมเมนต์ในไลฟ์สดเนี่ยโอ้โห ศาลท่านโดนถล่มเหมือนกันนะว่าตอนแรกก็จะมาตอนหลังก็จะไปอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนหนังเกาหลีอ่ะพูดมีการหักมุมกันด้วย
นะฮะ
คือพอการอ่านสารเนี่ยนะครับในเรื่องนี้มันปัญหาคือมันสองขยัก
อืม
และดูเหมือนว่ามัน
ขยักแรกก็รอด
ใช่
อ่า
ขยักแรกให้รอดให้ฝั่งหนึ่งสบายใจไปแต่ลืมไปว่าคุณวิ่งเธอต้องรอดทั้งสองด่าน
อ่า
นะครับรอดทั้งสองขยัก
ค่ะ
แต่ว่าก็โชคดีกับเธอแล้วเพราะว่าถ้าเธอเกิดรอดทั้งสองขยักวันนี้ก็เต็มบ้านเต็มเมืองนะคนมันรับ
ครับ
ค่ะ
กันไม่ไหวหรอก